มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
กำลังจะไปยงซานวันนี้แก้ตัวใหม่
วันนี้มี
มี
สมาชิก
เพื่อนร่วมทางหลายคน
<laughs> เพื่อนร่วมทาง
วันนั้นได้อะไรวะได้ถ่ายอยู่สถานีก็บนรถไฟตลาดก็ไม่ได้ถ่าย
ฉันไม่ได้เอากล้องมา
นู่นสถานีรถไฟ
ฉันหก
ไม่เห็น
อันนี้เท่าไรในกล่องไงพี่
เอ้า
สามแสน
ก็ถูกหรือว่าแต่จักชื่อแล้วแปดแสนหรือเจ็ดแสนนั่นรักไทยน่ะ
โอ้เขาจีซื้อดีกว่านี้หรอกวะ
บอกอันยี่ห้อนี่แหละผมเห็นเนี่ยผมเห็นยี่ห้อ
มันคนละรุ่นด้วยวะอันนี้มัน
แต่คนละรุ่นจอสัมผัสเนาะ
คือกันอันนี้ก็สองแสนเก้า memory
นี่นั่นคือเพลงควันเราน่ะ
เอ้านี่คือซูมข้าง
เมม
เรามาโชว์อยู่วัน
memory สามหมื่น
ก็คือพ่อใหญ่ยุทธออกมาขายนั่นล่ะยี่ห้อเดียวกันอยู่
เออ
แต่สถานที่ทำน่ะมันคนละหม้อง
เออที่ทำมันคนละบางหมดเลย
อืมอืม
ทางมาทั่วว่าแต่มันเล่นได้ถูกมัน
มันบ่แม่น Made in Japan เด้อ
เออ
อืม
ถ้าซื้อนำร้านมัน Made in Japan ของแท้เนาะ
มีเจแปนอยู่เลย
แต่ของพ่อใหญ่ยุทธออกมานี่ Made in ได้อยู่
อืม
แต่ที่แน่ๆก็ยี่ห้อเดียวกัน
ส่วนมาก
ไม่ใช้หน้า
ส่วนมากไชน่าเออผมว่าจีนแดงเหรอมันที่ถูกเนาะ
ช่างมันเถอะ
ทำในจีน
แต่ยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันนั่นแหละ
แต่ทำแต่ผลิตที่ประเทศไหนๆใช่ปะ
แต่ อืม
อืม
มันบ่แม่นของแท้เขานะถ้าของแท้มันก็ต้อง Japan ได้
อืมนะ
เจแปนอย่างเดียวโซนี่
อืมสวัสดีมาจากเจแปน
นั่นเขียวเท่าไหร่
นั่นไง
เขียวแล้วอืมดูรถเมล์เกาหลี
ยังก็รถท่องเที่ยวบ้านเราแต่ไม่เท่
ไม่เท่ไม่งาม
อืม บ้านนี้ไม่มีรถสองชั้นมี
อืมถึงสถานีรถไฟละ
นั่งอะไรรถไฟสามโมงอะไรแบบนี้
สิบโมงแล้ว
สี่โมงสี่โมงสิบห้าสี่โมงครึ่งเหรอมา
เรียนอยู่ไอ้คันนี้ใช่ไหม
อืมศูนย์แปดมันไปขี่เนี่ยเห็นไหมดูสีกันปะมันวิ่งเร็วเลยไอ้คันที่เราเห็นหลังไวๆนะไอ้คันนี้นี่ผ่านมา
ยังโจ
คนถอดไปไหนกันน่าจะคนถอด
ไม่ผ่านหรอกมั้ง
ผ่านหน้า เออยาม
เต็มเลย
แล้วมันไปอุจมูมันไปทางไหนวะมันเขาหาเราปะ
มีฮอดกล้องไฟแดงบ้านไหม
เอาทางแพมันเจอไหม
อืม
เคยเห็นไหมเนาะ
หนึ่งศูนย์แปด
มันมันมีสองทางมันมีเข้ากับไม่เข้า
ห้ามเกินเจ็ดสิบ
เออก็ยังมาฉันกลัววันนั้นเราใช้รอตั้งนานต้องไปนั่งสายเจ็ดไป
ถ้ามันเป็นสามตัวใหญ่ๆเลยมันไม่มีสองแถวอะตัวหนังสืออะตัวหนังสือข้างหน้ามันไม่มีสอง
เออ
อ่ะ
แถวมันเขียนว่าก๊อก
แค่นี้เดี๋ยวหาหม่องจอดรถ
หรืออะไรก็ไม่รู้เออนั่นน่ะไป
ซื้อตั๋วรถไฟซื้อตั๋วได้แล้วตั๋ว
แล้วเก๊กตัวไม่ได้ไม่ใช่
พันห้า
<laughs> เก๊กตัวซื้อตัวไม่ได้
อืมก็ดีเลย
ไม่มองของมาวะ
เออ ไม่เป็นไร หิว
ทรงผมเป็นไงวะ
ก็
ลาบูล่า
ช่างแม่มัน นี่บรรยากาศชั้นล่าง ผมซื้อตั๋วชั้นล่างเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน สักครู่ ไป ถึงแล้วรถไฟคือคืออันนี้ปะ ไม่รู้ได้อ่านไม่ออกเลย ขึ้นรถไฟแล้ว
คืนนี้ล่ะ
อืมวันนี้ขึ้นอีกรอบ
ไปอีกรอบ
แต่รถ
รอบ
รถไฟบ้านนี้กว้างนะ บอกก็อยู่นั่งด้านข้างไม่ได้นั่งขวางบ้านเรา
ไม่นั่งหรอก ขี้เกียจลุกให้สุภาพสตรี
แต่บ้านนี่ เขาจะไม่ลุกให้คนแก่เลยเด็กนั่งคือนั่งแล้วนั่งเลย
ตัวใครตัวมัน
แต่คนบ้านเราเนี่ยต้องลุก มันนะ ไม่เหมือนกัน
รถจอดฟังอยู่ตั้งนาน ซอกเกียร์ ซอกเกียร์อยู่จ้ะ
ตอนนี้อะไรเนี่ย
ซอกเกียร์ซอกเกียร์ ซอกเกียร์ เมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ลงย่องต้องลงสถานีนี่
เขาคิดถึงสถานีเก่าเขา
ขึ้นลงบ่อยเมื่อก่อน ถึงแล้วถึงแล้ว
จะลงละ
ดูทรงผมทรงผม
ได้ได้ได้ ถึงละยงซาน สถานียงซาน
โอ้ยสุดเลยนะ
เดี๋ยวจะ ไปลงรถไฟครับ เอา ตังทอนเอาตังทอน ตังทอนไม่เอาครับ
เงินเงินเหลือห้าร้อยวอนเงินเหลือห้าร้อยวอน
อืม ใจบุญ
อ่าใจบุญ
อืม บริจาค เดี๋ยวให้เขาไปกดทอนเอาเองครับ นี่คือชานชาลารถไฟ สถานี ยงซัน อะ กล้องมา
เอาจากไม้แน่หน่อย
เอามุมไหน คุณดิ
ฉากผมนี่
กำลังหามุมถ่ายรูปกัน
เออโอเคนี่
เอา
อันนี้ได้อยู่
กองทัพเดินด้วยท้อง หิว น่ากิน
การเรือ
ไก่ย่างเกาหลี ดูหน้าตา
เสียดายไม่มีข้าวเหนียว
เดี๋ยวส้มตำเนาะ พอ น้ำลายไหล
ท้องอิ่ม
ถึงแล้ว พอได้นี่ไปก่อน
ฮะ
เขาเออนี่ยังอยู่นี่
ยงซัน
ยงซานเออ
จาน
เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งโน้น สักครู่